ใส่สีสันเ้วพี่้อทั้งบานใส่สีอ่าอ่านันเรยน ยบนอายอยู่อยากได้สู้แมบ,บเจ้าไปเคียงกายทักแท่อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงานสบา,สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเด้อมันนี้เป็นบุ่นหอเขาประดับดินนะเขาม,มาใส่บาทอยู่ที่วัดป่านพอกนะพี่น้องเนี่ยฝนกระตกโอ้ยป่วยบุญหอเขาประดับดินนะพี่น้องเออบุญ แกเ,เขาออกนาะคนไทยเขานี่เาแล้วนนะมัเนสี่าคนน้องทำไมมเพืนแน่ขึ้นแล้วก็ร้านออก็ยางเลยนวะ

เหือดความเจริญแห่ง <laughs> <laughs>

<c oughs> กัรที่เอาคักเนาะ <c oughs> โอ้ฝนหล่นเรื้ออะไรกันพี่หา, <c oughs> าคน,นยังใส่กันแล้วนะมีนอกไล่มีนอกก้นองไอ ว่า,า,านะอ,อีกมุนี้ว่าทำบุญทำทานเนาะมือนี้เขาสิล่อยเพลงอีกชั่วโมงหนึ่งเขาก็าอะปลอ่อยเพลงเนาะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเก้าโมงซูลซูลตอนเสาร์เอาสิล่อยจะได้เกือบรับตกบะกร,ร้ามาได้วะนั่งรับไปถึงอัลบินอันนี้หาดต่อทั้งเอาเลยเอาไปอันนี้ไปเพราะว่าจะย่างหร่อยอธิษฐานเนี่ยเอานอนเหรอว่าเอานอน,นยอมห้ามอ๋อแต่ ก็เกือบว่ะกรสาี่พี่ไหมกสานนี่ยบิกสานอันนี้อ้าวเรียกผู้สาวโอ้ผู้สาว LDB เรื่องรั ไปโกโกเอยอยืดนี่ยืนอย่เลยงงกลับเลยบอเลยว่าจะได้เนี่ยกลับก่อนบอฮะอ่อตอนนี้เราก็ใส่บารไปเที่ยวหอยแล้วก็จะกลับเมื่อเกียม,มนะเนาะครับเบิ่งเวลาปล่อยเพียงเพราะว่าแม่ไม่เกินกลีสิบเปอร์เมื่อแกเกียมเกินไปแวายเฟนเฟรนเฟรนใช่ไหมสวายเฟรน เพ่นเพนเนอะอกยามานนี่ตอนนี้หากระจกกันเสียงสือมาเลยที่หาดิีานฟังนะถือเมื่อผ้ามโนเ่าโอ้ยเดี่ยวโอ้ยมีหนุ่มย่างสาวมีดิวขาวสมงีดีสีดีดตดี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 ้ีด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 ีาีดียีดีดนี องเมืองุม่มอยู่ปศว้ไหมยตกอยู่ในระวังนี่เลิกขามาหาดุนออกสตัตว์นย้มินยอม,ยอมปามานดิจิกาโอ้ดีอยู่ดีอยู่เนาะ ดีอยู่เลยคลองที่เสียไว้แล้วค้องที่เสียไว้แล้วจะเห็นขึ้นได้เติมโอ้ดีดีดีพี่ว่าดีอยู่เนาะกันเียเนาะมาอันโบสองอย่างนั้นมันโบแจกเนาะเนาะพองเอาดีดีอยู่ดีดีดีอยู่ดีอยู่ดีร้อยดีรายดีร้ายเนาะกันนี่ก็โอเคอยู่จะเข้าได้เมียหนุ่มได้ในม้ยยักษ์สาวได้เออหัวหยุ่มหยุ่ได้คอย แล้วก็ชิไรอันนั้นเอ่มาคล้องชี้ย่ไปแล้วก็ชิได้กลับขึ้นมาเหมือนว่าจอกเอออุ้ยเนาตอนนี้ก็กลับเนาะทางกลับแหละ็นเวลาแปะมุกแปะมุกตัวแปะมุกขึ้ไปฝากทุกคนอ่าติดตามคลิปแล้วก็ลังโลกคลิปนี้ไปก็ขอให้ทุกคนดันเพลงไงเด้อเพลงเฟลงดันเพลง จบพีกับนตนาไอตอนี้บีเฟกเฟกบอกจะบว่าราดิ่งราดิ่งเราดิ่งเขาเือนเราีดเราเนี่ยส้อ้าใส่จใส่เราพีนองครับบัตรสสี่าอ่าได้แข่งขัน สักยัยากกันก่หมดแล้วบ้าหละม้าบ่กลับดอกบ้าเอาเพชรยักเปิดโอกาสได้บีให้้อกบ่นขอเพชรก่อนั่จ๊ะเนาะฮะตนท้ายพี่้องบ้าเป็นฮัลลานกอนบ้าเอาเพชรยักษ์ละอีลาคาบบ้าละบ้ามาขอก่อนสัอย์ยากกันกนบ้าแล้วบ่กลับดอก noi yai king ke dai ko song dik di ka sa tin ni si phung sa kot pen khon 3000 su ko mi khoy hay n mue tae k a